วันนี้น้องนุกน้องปายเขามีงานนะทุกคน น้องนุกมีคอนเสิร์ตน้องปายมีอีเวนต์เนี่ยค่ะ กับทีมซีรีส์เนาะ แล้วใดๆคือเธอน่ารักมาก เท่มาก ขิงเราอีกแล้วกับเรื่องแก้วค่ะ ขิงอีกแล้วลูกสาวฉัน พี เอฟ ซี ถามว่าวันนี้ทำไมไม่ใช้แก้วเพื่อน เธอบอกไม่มีหลอดค่ะ คือธนดลพลาดนะ ธนดลต้องซื้อหลอดให้ด้วยนะลูก อืม ต้องหาหลอดให้เขานะ เธอพูดแล้วเธอลอยหน้าลอยตาเหมือนไส้มากทุกคน เอ็นดูอ่ะ เขาขิงเราใช่ไหมอ่ะ ทำหน้าทำตาแบบเนี้ย ขิงเราใช่ปะ พี เอฟ ซี แซวนึกว่าเอาไว้บนหัวที่นอน เอ็นดูอ่ะ เอาไว้บนหิ้งเลยอย่างเงี้ยหรอ ก็ได้อยู่นะของเพื่อนรักอะเนาะ ปายเท่มาก ปายน่ารักมาก ตะมุตะมิไปหมดอะทุกคน ปาย ปายแบบ ออกลูกน่ารักตลอดอะ น่ารักจริงๆ
หนทางต่อจากนี้ อาจต้องมีใครเสียใจ แต่จะให้ฉันนั้นทำได้อย่างไร กลัวเธอหายไป แค่อยากกอดเธอไว้ ไปใกล้เธอทุกทีที่พบกัน เธอทำให้ฉันนั้นสุขใจได้เพียงนี้แม้ว่าสองเรานั้นต่างรู้ตัวดี รักที่มีขออยู่ใกล้เธอทุกทีที่พบกันเธอทำให้ฉันนั้นสุขใจได้เพียงนี้แม้ว่าสองเรานั้นต่างรู้ตัวดีรักที่มีไม่ควรเกิดขึ้นเลย โอ้โห หันไปทางนู้นหมดมือเซ็ตน่าจะมาแล้วครับ
เฮ้ย เอาแก้วตาบักไว้ไหนอะ อ๋อ นึกว่าเอาไว้ในห้องนอน
เต้นเหมือนเขาเร็ว
อ้า มันไม่ใช่แค่เงินหรอก มันไม่ใช่แค่เงิน ก็ลุงซื้อให้ไง พี่ปายพี่ปายพี่เขาให้นมคะ เอ
เธอเราจับมือเราจะไปหาผู้ชายแล้ว
โอเค ไม่เคยทำให้ผิดหวังเลยสักครั้ง พี่โอเคปะเนี่ย
ไม่ไม่ไม่เคยใช้ของ
เดี๋ยวว่ามาลองที่นี่ครั้งแรก พระเจ้า แม่เดี๋ยวแม่ไปกับพี่เขาก่อนนะลงข้างล่าง เดี๋ยวดูจะลองข้างล่าง ช่วยด้วย
งอแงเก่ง
เอากดเลยพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวลองเหรอเดี๋ยวพี่ก่อน
เธอเป็นผู้ลองลิฟต์คนแรกเลยนะ
บ๊ายบาย เอาอันนี้ช่วยกันกัน
อ่ะ
ระฆังดังขึ้น
เง่งเง่งเอาไป
ถ้าจังหวะถ้าจังหวะนั้นพี่ขึ้นไม่ได้ทุกคนขึ้นแล้ว
อยู่เป็นของขวัญชิ้น
ทุกคนเคยบอกไหมถ้าร้องไม่ได้ก็อย่าเพิ่ง เออจำเพื่อเด็กเจียฮะ ข้าจะมีดอก
ตลกวะ
ขอโทษได้ไหมล่ะ บ๊ายบาย
พี่ทำอะไรเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันตราย
รอเขาเปิดเขายังถ่ายรูปอยู่
ขึ้นไปจะปลอดภัยไหม
พี่โอเคปะเนี่ย
ไม่ไม่ไม่เคยใช้ของ
เดี๋ยวว่ามาลองที่นี่ครั้งแรก พระเจ้า เนี่ยเดี๋ยวแม่ไปกับพี่เขาก่อนเดี๋ยวลงข้างล่าง เดี๋ยวดูจะลองข้างล่าง ช่วยด้วย
งอแงเก่ง
เอากดเลยพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวลองเหรอ เดี๋ยวพี่ก่อน
เธอเป็นผู้ลองลิฟต์คนแรกเลยนะ
บ๊ายบาย